ไอ้ local road เส้นนี้เขากำลังทำทาง สิ่งที่ต้องเช็คจากตรงนี้ไปจนถึงเลียบคลองเปรมประชาก็คือดูสภาพถนนว่ามันยังพอไหวไหมที่จะขี่จักรยาน ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ3 โล เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป เบี่ยงขวาเข้าคู่ขนานแล้วก็ตรงไปอีก 2.8 กิโลเมตร จักรยานเราถึงแม้เราจะเป็นจักรยานเราก็ ต้องเคารพกฎจราจรนะคือไม่สวนเลนคือต้องทำอะไรที่มันถูกต้องนะฮะ ไม่ใช่แบบจักรยานสวนไปเลยอะไรเงี้ย รถมอเตอร์ไซค์หลัง งานดูหนึ่งดูความปลอดภัย แม่สวัสดีครับ ดูว่ามีชุมชนหรือมีอะไรที่พอจะขายของให้ได้หรือเปล่า เราต้องกำหนดจุดที่เรียกว่าจุด checkpoint
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจ พาคุณผู้ชมมาพบกับนักออกแบบท่านหนึ่งครับ ซึ่งรักจักรยานมากๆ
เริ่มต้นก็จะแบบอุ้ยพวกเด็กถาปัดเขาทำแต่มันแต่งจักรยานวินเทจอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยจักรยานเขามีไว้ใช้งานเว้ยอะไรเงี้ยเริ่มต้นต้องแบบแม่บ้านอ่ะเราจะต้องแม่บ้านอะไรไหม anti ของดีไซน์ทีก็ต้องเป็นแบบ non-design ใช่ไหมก็อ้าวซื้อมาสักคันนึงจักรยานพับ
ซึ่งฟังดูอาจจะไม่แปลกใช่ไหมครับ เขารักมันขนาดที่ว่าใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน
ก็คือใช้เข้ากรุงเทพเพราะ งามวงศ์วานจากที่บ้านนี่เข้ากรุงเทพบางจังหวะที่รถติดบางทีมันชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย
ก็เหมือนยังไม่แปลกใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาถึงขั้นลงทุนติดต่อไปยังต่างประเทศ เพื่อจัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเรา
ทุกเสียงต่างบอกเป็นคำเดียวว่าโหดมากครับ ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยก็ Audax ง่ายกว่าแต่อเมริกาใช้ Randonneur อังกฤษใช้ Audax ส่วนใน Southeast Asia ก็ควบมันเลย Audax Randonneur แต่ผมคิดว่าผมรู้สึกนะว่าเมืองไทยเนี่ย จะถนัดเรียก Audax มากกว่า
เขาคือวิชญ์ พิมพ์กาญจนพงศ์นักออกแบบ ซึ่งตอนนี้กำลังออกแบบเส้นชัยอยู่ครับ และเหตุผลแรกที่สนใจจักรยานคือเป็นเรื่องของงานดีไซน์ไหมฮะ
ไม่ใช่คืออันแรกนี่รู้สึกรถมันติดเหลือเกิน คือจริงๆจักรยานคันแรกอะที่ซื้อเลยเนี่ยเพราะว่าไปช่วยงานมูลนิธิโลกสีเขียวนั่นแหละเขาก็จักรยานกันพี่กอย่าพี่อ้อยอะไรก็แบบอะไรเนี่ยทำไมจะต้องคลั่งไคล้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เป็นเหมือนกับค่าช่วยออกแบบเวทีมา
ครับ ครับ
อ้าวซื้อมาสักคันนึงจักรยานพับปุ๊บ ก็เริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจพับ <laughs> เรารู้สึกว่าขี้เกียจพัก แต่พอที่เริ่มจริงๆแล้วเรารู้สึกชอบแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเสพติดจริงๆก็คือพอได้ไปปั่นไกลๆ ครั้งแรกรู้สึกจะเป็น บางตะบูนแหลมผักเบี้ย
ระยะทางสักกี่โลฮะ
ไปกลับ80โล นั่นครั้งแรกเลยนะออกทริปอะไรเงี้ย
มือใหม่เอา80โลเลย
80โลแล้วก็จักรยานของภรรยาจักรยานแบบไอ้ ผู้หญิงอะ
ครับ
นั่งหลังตรงอะ แต่สนุกมากรู้สึกสนุกรู้สึกว่า เวลาอยู่บนถนนมันไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ยนั่นแหละสุดท้ายแล้วประสบการณ์ที่ได้ปั่นไกลๆปั่นท่องเที่ยวมันคือสิ่งที่เราชอบดังนั้นไอ้ที่มาปั่นในเมือง ถือว่าไว้ซ้อมไปเที่ยว <laughs> ก็คือแบบว่าปั่นเลี้ยงขาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างน้อยก็ได้หนีรถติดด้วย
ทีนี้อย่างประสบการณ์เที่ยวในเมืองไทยทริปสั้นๆมันก็มีส่วนหนึ่งทีนี้ชีวิตถึงขั้น
ฮะ
ชอบมากจนเริ่มเดินทางไปต่างประเทศ
คือจริงๆจริงๆผมต้องไปต่างประเทศอยู่แล้วไปทำงานอยู่แล้ว ค่อนข้างได้ไปญี่ปุ่นบ่อย ลาว
แล้วก็ปั่นข้ามไปเลย
ก็ปั่นข้ามไปเลยแล้วก็มี กับภรรยายุกันไปนครวัด
การไปนครวัดด้วยการปั่นจักรยานไปนี่ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ใช่ไหมมันจะแบบ เราไปถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยจักรยานโว้ยอะไรเงี้ยมันแบบดูยิ่งใหญ่มาก
ทีนี้พอได้ออกทริปไกลๆแล้วรู้สึกว่าโอ้โหชอบมันบรรยากาศดีจัง
ฮะ
เสน่ห์ของการเดินทางด้วยจักรยานไกลๆมันคืออะไรครับ
หนึ่งคือแน่ๆแต่ทุกคนที่สิ่งที่ทุกคนบอกก็คือมันไม่เหมือนขับรถอ่ะเหมือนเริ่มต้นใหม่ reset ใหม่เลย ก่อนหน้านี้เราเห็นว่า ถนนจากกรุงเทพไปเชียงใหม่มันก็เป็นแค่เนี้ยแต่ว่ามันมีทางอื่นอีกเยอะแยะที่เราไม่เคยเห็น อันที่สองมันเหนื่อยครับ พอมันเหนื่อยปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันอร่อยหมด ทุกร่มไม้ซึ่งเราก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้สึกว่ามันสบายมันสบายหมด มันง่ายขึ้นอ่ะความสุขมันง่ายขึ้นแล้วมันน้ำมันก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปวนออกนอกเส้นทางไป50โลเพื่อไปร้านในตำนานเพราะร้านทุกอย่างเป็นร้านในตำนานหมดได้
ทีนี้พอปั่นจักรยานเที่ยวพักหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า ควรจะไปมากกว่านั้น
ใช่คืออย่างนี้คือ เริ่มต้นมันมาจากจักรยานทัวริงเสร็จปุ๊บก็ไป search ไป search มาสุดท้ายก็ไปเจอครับไอเนี้ยคำว่า Audax จริงๆ Randonneur นั่นคือครับ
มันแปลว่าอะไรครับพี่
มันคือการปั่นจักรยานทางไกล ก็เนี้ยไปเจอคำนี้แล้วก็สนใจอ๋อเขาขี่ทางไกล ฮะขี่วันละ200โลเลยเหรอ ไม่ใช่200โลมี300 400 600โหดสุด 1,200 น่าสนใจดี สำคัญที่สุดคืองานไอ Audax Randonneur เนี่ยมัน non profit เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่ว่าคุณจะมาขอสิทธิ์หรือว่าการเป็น representative นี้เพื่อไปขอสปอนเซอร์ต่างๆนานาเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ให้แบบ เราไม่ให้ลีกนี้เพื่อเป็น commercial
คือเป็นการแข่งขันถูกไหมฮะ
สิ่งแรกเลยนะบรรทัดแรกๆของเรื่อง Audax Randonneur เนี่ยก็คือว่าการจักรปั่นจักรยานแบบ Audax Randonneur เนี่ยไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ใช่แข่งขัน จริงๆมันเหมือนเป็น challenge เหมือนเป็นการทดสอบ นะ
เข้าไปพักผ่อนด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสแตมป์ตาก็ได้นะครับ
การปั่นจักรยานก็เหมือนการใช้ชีวิตเราครับ คือเราก็จะมีจุดเป้าหมายของตัวเองใช่ไหมครับ พอไปถึงจุดหมายแล้วเราก็สำเร็จลุล่วงแล้วครับ
จริงๆมันก็ช่วยเรื่องการจัดระเบียบ ชีวิตตัวเองนะครับคือบางคนข้ออ้างหลักๆเลยของคนที่ไม่ปั่นจักรยานหรือไม่ออกกำลังกายคือเรื่องของการนั่นแหละไม่มีเวลาทำงานเหนื่อยแล้วอะไรแล้วแต่ก็คือดูอย่างพวกเราก็คือทำงานทุกคน อาจจะมีเรียนด้วยอะไรด้วยเงี้ยก็คือเหมือนชีวิตคนทั่วไปเราไม่ได้เป็นนักปั่นปั่นแล้วไม่ได้ตังค์ก็ทำงานหาทำมาหากินเหมือนคนอื่นเราก็ยังทำได้คนอื่น ก็น่าจะทำได้
ปั่นแล้วมันเหมือนได้ใบรับรองอะพี่ว่าแบบเฮ้ยคุณปั่นจริงนะได้เหรียญรางวัลนะ คือมันปั่นแล้วแบบมันก็อย่างน้อยมันก็คือเป็นที่ระลึกอะครับว่าแบบเฮ้ยโอ้ยเราปั่นจริงนะลูกหลานเห็นเหรียญรางวัลเนี่ยอะไรเนี่ย
คนอื่นดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดบางทีเราปั่นกลุ่มกันบางทีเราปั่นกันมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าเราแบบเราก็แบบมีก็รู้กันอยู่แค่นี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของความภูมิใจ
คนที่ได้ที่หนึ่งไม่มีความสำคัญ ไม่ประกาศผลว่าใครได้ที่หนึ่ง แต่ว่าคนที่จบผ่านการทดสอบจะถูกประกาศชื่อตามลำดับอักษรภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น ความสำคัญคือคุณจบหรือไม่คุณผ่านหรือไม่
คือแข่งกับตัวเองว่าอย่างนั้น
แข่งตัวเอง
มันท้าทายตัวเองมันน่าสนุก200 กิโลถ้าปั่นจบก็เอาไปโม้ได้
สู้ๆครับ มันครับสู้สู้
ก็เหนื่อยเพราะว่าแดดมันแรง
สนุกมาก ได้ทดสอบร่างกายตัวเองดีมากเลย ทดสอบใจตัวเองด้วยว่าตัวเองทำได้
งั้นแสดงว่ามันก็ไม่ใช่ความเร็วเป็นที่ตั้ง
ใช่ไม่ใช่ความเร็วเป็นที่ตั้งเป็นเรียกว่าเป็น mission ตามพันเป็น goal เป็นจุดมุ่งหมายเป็นที่ตั้ง เนื่องจาก Audax เนี่ยมันกำหนดด้วยระยะเวลา มันก็เลยทำให้ ความหลากหลายมันเกิด บางคนขี่เสือหมอบ บางคนแม่บ้าน บางคนจักรยานพับ บางคน tandem บางคนแบบรถนอน คือมันมีทุกอย่าง เพราะว่ามันไม่ได้กำหนดว่าต้องไปให้เร็วที่สุด
สุด
โอ้ที่สุดในโลก
ครับผม หมดแรง หลงทางไปไกลเลย
แล้วก็มันมีกรอบกว้างๆว่า 200 โล 13 ชั่วโมงครึ่ง หรือว่า 300 โลต้องปั่นภายใน 20 ชั่วโมง ซึ่งมันไม่ใช่ความเร็วของพวกตูเดอฟองที่แบบ 40 50 อะไรเงี้ย ซึ่งเป็น เรียกว่าอะไรนะ เป็นการปั่นจักรยานแบบสมัครเล่น
ซึ่งคำว่าสมัครเล่นแปลว่าทุกคนสามารถลงแข่ง
ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้อง train ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้อง หยุดงานไปปั่นเอาจริงเอาจัง ไม่จำเป็นต้องอะไรเงี้ย ก็เลยเอ้ยดูน่าสนใจทีนี้เมืองไทยมันไม่มี
คิดก็เลยคิดว่ามาจัดที่เมืองไทยดีกว่าคนไทยเราจะได้ไปแข่งกันง่ายๆ
ใช่ แล้วคนไทย ปั่นเก่งมาก คือก่อนหน้านี้ผมไม่รู้หรอกนะว่าคนเขาจะปั่นเยอะขนาดผมเป็นตัวกระจอก ที่ไม่ ได้ขี่จักรยานอะไรเลยพอผมมาจัด คนปั่นเก่งคนปั่นเยอะคนไทยปั่นเยอะมากมีสถานที่ปั่น เมืองไทยนี่แบบที่ปั่นจักรยานเต็มไปหมด เมืองนอกเขามาปั่นเมืองไทยกันอ่ะมีแต่พวกเราพวกคนกรุงเทพแบบผมไม่ใช่คนอื่นด้วยนะคนกรุงเทพแบบผมที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฟังดูงานก็เยอะเหมือนกันนะฮะทั้งเรื่องการติดต่อประสานงานรับลงทะเบียนทำบัตรเปิดรวมถึงวันงานด้วยมีคนทำมีทีมงานกี่คนนะครับ
3 คน
3
ผมลุงบ๊อบแล้วก็พี่จือแฟนบ๊อบแต่ว่าลุงบ๊อบเนี่ยแกทำอยู่ที่ tcha เขามีเครือข่ายอยู่ สุดท้ายพอเราปั่นจักรยานทางไกลแล้วเราไป คาบเกี่ยวกับจังหวัดอื่น ชมรมอื่นๆในเขามาช่วยเหลือซึ่งนี่คือสิ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้ไง แต่ว่าในเครือข่ายนักปั่นเนี่ย เมืองไทยมีทั่วหมดแล้วทุกคนเหนียวแน่นแล้วทุกคนอยากจะช่วยเหลือ ใช่ไหมครับเวลาเราเห็นคนปั่นจักรยานที่อื่นมาเราอยากเวลากล้องไปใช่ไหมเขาจะนำทางเขาจะมาเจอนั่นมันน่ารักมากหรืออย่างเนี้ยไปอยุธยาไปศูนย์ศิลปาชีพก็มีชมรมจักรยานบางปะอิน ที่อยุธยาก็มีสายตรวจจักรยานอยุธยาทุกคนมาต้อนรับทุกคนสนุกทุกคน น่ารักมากนะเครือข่ายจักรยานต่างๆในทั่วประเทศไทยเขาเชื่อมต่อกันได้แล้วเราทำให้ เราไปรู้จักกันได้ทุกคนอันนี้สนุกมาก ซึ่งแปลว่าอะไร3คนก็ยังพอกันทำไหวเพราะมีคนอื่นช่วยอยู่เยอะ
จากการที่เคาะและมัดมาแล้วเสร็จปั๊บก็ถึงเรื่องการเตรียมเส้นทาง
ครับ
ทำกันใช่ไหมฮะยากครับพี่
ฮะ เราชอบดูเส้นทางอยู่แล้วก็ไม่ยาก ผมเปิด Google วันๆไม่รู้ทำอะไรผมก็เปิด Google แล้วก็เดี๋ยวนี้มันเริ่มมี Street View เยอะตอนนี้เริ่มภาคกลางเริ่มครอบคลุมแล้วครับก็นั่งปักนั่งหมุนเฮ้ยตรงนี้สวย ดูลากเส้นไปก็สุ่มเลยสุ่มไปเลยเป็นความงานอดิเรกที่สนุกมากแล้วก็ไปชวนภรรยาไป นี่กันเส้นนี้น่าจะหรือว่าชวนเพื่อนประกาศเฮ้ยมาดูเส้นนี้กันอะไรเงี้ย คือไม่ได้สนใจแล้วว่าจะต้องไปที่ไหน คือจริงๆอย่างไปที่ที่มันฮิตๆนะจริงๆก็ไม่ต่างจากไปกรุงเทพ
เรียกเวลาไปดูไป survey ดูที่เนี่ยต้องไปดูเลย
งานดูหนึ่งดูความปลอดภัยถึงแม้มันจะเป็นถนนเส้นย่อยก็ตาม แต่แถวๆนั้นดันมี บ่อดินก็คือเขาขุดหน้าดินไปขายรถ10 ล้อวิ่งกันให้ควักเลยนี่ก็ไม่ได้ ดูว่ามีชุมชนหรือมีอะไรที่พอจะขายของให้ได้หรือเปล่าความระยะห่างระหว่างร้านอาหารที่คนจะพักอะไรเงี้ยมียังไง ใช่ไหมอย่างที่บอกจักรยานมันเป็นเศรษฐกิจระหว่างคนกับชุมชนแบบโดยตรงอ่ะ แล้วก็เนื่องจาก Audax มันเป็นการปั่นแบบห้ามแปะป้ายบอกต้องไปด้วยตัวเอง
ครับทำไมห้ามแปะป้ายพี่
มันเหมือน touring อ่ะ มันเหมือน touring อ่ะ
เพราะชีวิตจริงเราเดินทางก็ไม่มีใครแปะป้ายบอกเรา
ใช่ใช่เราก็ต้องทำเขาเรียกภาษาพวกฝรั่งเขาเรียกว่า cue sheet ก็คือเหมือนกับทำลายแทงให้ทุกคนคือบอกขั้นตอน sequence เหล่านี้ ทุกคนก็เอาไปใช้ได้ใช่ไหมฮะไม่ต้องมีตำรวจปิดเส้นทางไม่ต้องมีใครมาบอกก็คือเหมือนกับทำลายแทงให้ทุกคน
ถ้าเกิดว่าเมืองไทยเรามีการแข่งขัน Audax 200 300 400 600 ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ แล้วเมืองไทยจะได้อะไรครับ
ได้อะไร ตอบยากนะจริงๆไม่ได้อะไร เพราะมันอยู่ของมันอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าพอมันมีเส้นทางแบบนี้เราเหมือน แค่เราได้รู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นนะ ผักไห่เนี่ยคุณเคยอยู่ในแผนที่หัวแล้วเปล่าเราไม่เคยอยู่ เราก็รู้จักแต่อยุธยา เลยอยุธยาไปคืออะไรชัยนาทสิงห์บุรีเราไม่รู้จักเลยไม่เคยสนใจที่จะใส่ใจมันเลยนะ แต่พอเรามาเนี่ยผักไห่ มันมีความทรงจำลมที่ผักไห่แล้วมันสวยอ่ะมันสวยมากซึ่ง รายละเอียดบางทีเราข้ามไปหมดเลย
อย่างคนมาแข่งนะจะประทับใจไม่ประทับใจคงขึ้นกับเส้นทางนะครับพี่วิทย์เองก็เป็นนักออกแบบเหมือนกันพยายามออกแบบเส้นทางการแข่งขันอย่างไรครับพี่
หนึ่งสูงสุดก็คือต้องปลอดภัยดูแล้วปลอดภัยที่สุด สองก็คือ มันมีความจดจำอ่ะมันมี character ซึ่ง แต่ว่าไปจริงๆแล้วเมื่อเป็นคนปั่นจักรยานเนี่ยนะเมื่อความเหนื่อยมันเข้ามาปรากฏ มันจะเกิดความจดจำเองจริงๆเราแทบจะไม่ต้องออกแบบอะไรเท่าไหร่หรอกเราแค่เอาไปหาเรื่องเล่าต่อได้ ใช่ไหมว่าเมื่อมาถึงผักไห่คุณจะเจอกับลมมันไม่ได้ออกแบบอะไรหรอกทุกอย่างมันอยู่ของมันอย่างนี้อยู่แล้วเราแค่ มาเจอมันตามลำดับขั้นที่ถูกต้องเท่านั้นเองมันก็เป็นเรื่องราวของมันได้
นั่นคือการออกแบบเส้นทางนะฮะทีนี้อย่างการออกแบบเส้นชัยนะครับพี่เส้นชัยของ Audax ที่ดีคนถึงแล้วควรจะรู้สึกยังไงครับ
จริงมันแทบจะเหมือนการย่อส่วนชีวิตมาซะนะมาราธอนนะมันก็คือหนังชีวิตทำยังไงให้หนังชีวิต มันสนุกแค่นั้นเอง ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปทำอะไร เพราะหนังชีวิตของทุกคนมัน ทุกคนก็สร้างเรื่องขึ้นมาเอง
เพิ่งฟังมาขนาดนี้แล้วชักขึ้นพี่อยากลองต้องเจอกับตัวเองสักครั้งนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอลองด้วยพี่
หนังชีวิตแน่นอนครับ
200 กิโล
หนัง
พักให้
ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 นะซึ่งนักแข่งก็ทยอยเตรียมตัวมาแล้ว ไม่ใช่การแข่งขันสิครับเขาเรียกว่ามาทดสอบครับ ที่จุดแรกครับผ่านมาประมาณ1 ใน 4นะฮะ แต่ว่าจุดนี้ทุกคนเนี่ยมาถึงครับ
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยครับ เวลามันจะมากน้อยแค่ไหน แต่ต้องจบ เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่างานนี้ต้องจบ เหมือนเราทำอะไรแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุด
เราต้องมีก้าวแรก เราต้องมีก้าวแรกนี่คือก้าวแรกของผม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็สนุกดี
เฮ้ย เสียผ้าหมดสบาย
อ๋อแล้ว ผมสบายมากครับ
checkpoint แรกผ่านอยู่แล้วครับ
checkpoint ต่อไปเรา
เดี๋ยวกลับเลย เราว่ากันไปทีละ checkpoint
เดี๋ยวอีก checkpoint ที่สองมาถามผมใหม่ คำตอบจะอีกแบบ พร้อมสู้
มาแล้วนะ
ก็มาถึงจุดที่ตอนนี้คือ100 กิโลคือครึ่งทางพอดีครับ ตะคริวขึ้นครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง ที่นี่คือจุด checkpoint ที่ 3 นะฮะระยะทางคือ 133 กิโลเมตรผมมาถึงที่นี่ในเวลาประมาณบ่าย 3 กว่าๆครับแล้วก็หลังจากประสบปัญหาเรื่องตะคริวขึ้นนะฮะล่าสุดก็คือว่ายางแตกครับแตกถึงยางนอกเลยนะฮะก็ต้องขี่บดๆมายืมสูบชาวบ้านเขาสูบมาแล้วก็แวะมินิมาร์ทสกอตเทปมาแปะนะฮะเพราะไม่ได้เอาชุดสูบไม่ได้เอาชุดปะยางมาแล้วก็ไม่ได้เอาที่สูบลมมาด้วยนะครับก็เป็นอันว่า Audax Randonneurs ครั้งนี้ก็ไม่ถึงเส้นชัยนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าต้องแก้ตัวใหม่ครับผมก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่สนุกสนานมากกับการปั่นทริปยาวขนาดนี้นะฮะแต่ผมคิดว่าเล่าไปแค่ไหนก็ตามผมนึกไม่ออกว่ามันจะมาปั่นกันทำไมร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับเชื่อว่าถ้าอยากรู้ต้องลองปั่นเองดูครับและนี่คือรายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ